สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลแนนอีกแล้วนะคะ และแนนก็พามาชมรถสวยๆของโชว์รูมเราวันนี้ ลูกค้านะคะสั่งแต่งเป็นชุดแต่ง S-Sporty รอบคัน และแม็กซิ่งเป็น ที อี ก้านยกสีเงาดำแบบนี้ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งของ S-Sporty รอบคันสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบ ลูกค้าอาจจะสั่งแต่งบางอย่างกับเราก็ได้ไม่จำเป็นต้องแต่งเต็มแบบนี้ก็ได้นะคะ คันนี้ที่นำมาแต่งเนี่ยจะเป็นรุ่น Specab Specab เนี่ยก็คือจะเป็นตัวต่ำนะคะ จะมี สาม เกรดนะคะ จะมีเกรดอ่า S L แล้วก็ Z นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ผลิตแค่ S กับ L นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า สองจุดสอง สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบแต่งชุดแต่งแบบนี้เลย เรามีโปรโมชั่นมาแนะนำนะคะ โปรโมชั่นของเราจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเริ่มต้น คือตัว Specab S เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันแตกต่างกับตัว L อ่ะแค่ในส่วนของตัวหน้าไฟหน้าเนี่ย ไฟหน้าจะเป็นตัว แอล อี ดี นะคะ แต่ตัวที่ที่เรากำลังถ่ายอยู่เนี่ยจะเป็นเกรดเริ่มต้น ซึ่งมันจะแตกต่างกันตรงที่ค่างวด ค่างวดตัวนี้จะถูกกว่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบ และแตกต่างกันที่ในส่วนของตัวนี้จะไม่มีกันชนท้ายมานะคะ เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้น แต่ถ้าเป็นตัว L มีกันชนท้ายมาเราก็จะถอดคืนให้ลูกค้านะคะ เพราะชุดแต่งไม่ต้องใส่กันชน บอกเลยว่าสวยมากสำหรับลูกค้าที่ชอบ หรือจะติดสติกเกอร์ หรือไม่ติดสติกเกอร์ก็ได้ ลูกค้าชอบแบบไหนอยากได้อ่าแต่งแบบไหนสามารถแจ้งเราได้ค่ะ อันนี้ลูกค้าก็เตรียมพร้อมจะรับรถแล้วค่ะ ออกฤกษ์นะคะ